มั่งมีจ้า
มั่งมีกำลังไลฟ์สดค่ะ
มั่งมีหวัดดีเพื่อนเพื่อนหน่อย
ไลฟ์สดสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆหน่อยครับ
หวัดดีค่ะ หวัดดีเพื่อนเพื่อนหน่อย สวัสดี สวัสดีครับ
สวัสดีคร
พูดเหรอั
บ
โอ
พี่ๆทุกค้ น
โห
ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับน้องมั่งมีครับ
อ้าว แมว
อะไรนะ
แมว
ทำไมทำไม เฮ้ยเฮ้ย
ยังไม่มีคน เดี๋ยวมาไว้ตรงนี้ก็ได้
เดี๋ยว น่าจะเอานางทั้งโคก มันคือหรอ มันลงหาแนวกินอย่างเดียว
กินอย่างเดียว กินอย่างเดียว
บ่คือ บ่คือบ่คือ
อืม อย่างเดียว
มันสั่นเฮ็ดจังซี่ได้นี่ เฮ็ดจังซี่ได้ไลฟ์สด
แมวเอาคือบ่ห้อง ตะกี้ห้องเลย
ห้องแล้วมันอยู่ในมุ้ง มันถือกินอันนี้ยังวะ มันหาแนวกินอย่างเดียว บ่ห้องแต่ถ้ามันอยู่ในมุ้งมันออกบ่ได้มันก็ต้องห้องแม่นบ่
อืม
มึงต้องไปเฮ็ดอยู่ในมุ้งน่ะ
อุ้ยเอามือเฮ็ดแล้ว
มันสิบื้นหนีอย่างเดียว
มานี่มานี่มานี่ มานี่มานี่มานี่
บ่ปากเลย บักหือหือเอ้ย โอ้ แมวขี้โรคอย่าไปบอกกับมันเจ้า มันเป็นโรคเลยนี่มันหืดหืดนี่
เนี่ยแล้วมันเห็นผมเห็นผม
มันสิไปหากินอย่างเดียว ดิ้นเนาะ
อืมดิ
มันดิ้นเฮ้ยบ่อยู่ มามา
สวัสดีครับสวัสดีครับสองคนสวัสดีครับ สวัสดีครับมั่งมีครับ สวัสดีครับมั่งมีครับ น้องมั่งมีครับ สวัสดีครับมั่งมี สวัสดีทุกคนครับสวัสดี23คนนะครับ สวัสดีครับผมชื่อมั่งมีครับผมเป็นแมวจร เก็บมาจากทุ่งนาครับ มาจากทุ่งนา มั่งมี สวัสดีครับทุกคน เมียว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 
ห่วยหัวขาวหัวเข่าเตี้ย
ไลฟ์สดอยู่ ดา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  ดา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  สวัสดีครับ แมวส้มแมวส้มส้มซ่า เกาพุง
เอาพูดได้
สวัสดีครับ น่ารักมากส้มซ่าส้มซ่า ซ่าเต้นเต้น